โอเคไหมคะอ่ะโอเคค่ะแนะนำตัวหน่อยก่อนนะ
โอ้
หนึ่งสองสามสวัสดีครับผมโอมกฤษครับ
สวัสดีครับ เจเจรัชพลครับ
คิมครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะวันนี้กับซูเปอร์สปอร์ตโฉมใหม่ของแฟชั่นไอแลนด์
โอ้สวยมากครับผมใช
โอ้ ตะการตาเลยล่ะ
สวย
่เมื่อกี้เดินดูครบรอบๆแล้วก็คือแบบว่าอุปกรณ์ครบครันแล้วก็ทุกอย่างก็คือสวยมากแล้วดีไซน์ของการตกแต่งใหม่ renovate ใหม่ก็
ใช
สว่ยมากๆครับน่าเดินมาก
แบ่งเป็นสัดส่วนได้ดีเดินง่ายหา
ใช่
ครับ
อุปกรณ์ง่าย
ชอบอะไร
ชอบไม้กอล์ฟสวย
อืม glam มากชอบไมค์กอล์ฟเหมือนกัน
ชอบอะไร <laughs>
ก็เป็นการ grand opening ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับผม หลายโซนมากๆเลย
ๆอืมอืมอืม
จริงๆซูเปอร์สปอร์ตแล้วก็เดินกันมาหลายปีอยู่แล้วแหละนะครับ
ประจำอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ก็ สาขานี้ก็เป็นสาขาที่ใหญ่มากนะครับผมอยากจะให้
ครับผม
ทุกคนเนี่ยมาลองเดินกันดูใช่
มาเดินเล่นๆดูกันได้ครับเผื่อจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง
เราเดินดูกันแล้วเป็นไงบ้างคะมีอยากจะเอาชิ้นไหนกลับบ้านบ้างไหมแต่ละคน
อืม
ผมเหรอ
ก็มีหลายชิ้นอยู่นะ
ใช่จริงก็ไล่มาตั้งแต่ตรงนู้นเลยก็หยิบได้หยิบหมดเลยแต่ว่าเราชอบเป็น
อืม
เสื้อเสื้อบอลอะไรกันครับผมก็อยากได้เสื้อลิเวอร์พูล
อ่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ลิเวอร์พูลเลย
เออใช่หรือไม่ก็เป็นรองเท้าวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่จริงๆก็อยากได้เสื้อบอลกลับบ้านเหมือนกันแบบ
เอาไม่ให้ใครหรือเปล่า
ไปใส่นอนนะ
เอ๊ะ
อ๋อ
ครับผมแบบมันมันเย็นดีนะครับ
เอาไว้ใส่นอนเหรอจ๊ะ
ใส่นอนใส่นอนนะครับผมแบบพี่คิมอะไรครับ
อ่าพี่ก็อยากได้ชุดว่ายน้ำไงแบบ
เอาเอาไป
ใส่นอนเหมือนกัน
ใส่คู่กันอ่ะ
แต่ละคนเป็นสายออกกำลังกายหรืออะไรยังไงไหมคะ
ครับ
แน่นอนฮะแน่นอนเพราะว่าอย่างอย่างทีมก็คือออกกำลังกายบ่อยช่วงนี้เป็นแบบตีแบดครับปกติเป็นว่ายน้ำช่วงนี้ก็ตีแบดเป็นพิเศษ
อืม
บ่อยมากสามวันสี่วันต่อสัปดาห์ไล่เจเจล่ะ
ผมเหรอ ก็อ๋อก็ อินกับฟิตเนสครับช่วงนี้แบบว่าการเดินชาหรือเดินแบบ cardio แล้วกันเป็นการแบบว่าวิ่งการออกกำลังกายอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอินมากแล้วก็ชอบปิงปองด้วยเป็นพิเศษใช่ครับนี่ก็
อืมอืม อ่าได้
สอยไม้กลับไปเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวลองลองสอนพี่บ้างก็ได้ปิงปอง
อืม ครับผม ครับสำหรับโอมก็คล้ายๆกับพี่เจมส์เหมือนกันครับฟิตเนสแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือโยคะนะครับเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกแบบ
อืม คือเน้นรูปร่างดีกันหมดเลยพวกเธออะ
มีความ เอ่อมีความแบบปวดกล้ามเนื้อนิดนึงนะครับผมแบบถ่ายซีรีส์ซีรีส์ก็ไม่รู้ว่าก็ก็ปวดกล้ามเนื้อ
ปวดยังไง <laughs>
มันก็ต้องยืดนิดนึงนะครับ
มี มีเคยชวนกันไปออกกำลังกายบ้าง
โอเค
อะไรนะครับ
มีเคยชวนกันไปออกกำลังกายบ้างไหมพวกเราสามคน
กลุ่มกลุ่มนี้จริงๆก็เคยนะเคย
อืม เคยแต่ว่าอาจจะไม่ตรงกัน
ร่วมไหม
ใช่
ว่างไม่ตรงกัน
คือไม่เคยเกิดขึ้นแต่ว่าแต่มันทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ใช่ครับผมแต่ว่าก็แต่คนแต่ละคนก็จะออกกำลังกายแบบว่าอย่างที่บอกว่าค่อนข้างที่
ไม่เคยเกิดขึ้นเลยเหรอ
อืม
จะ ต่างกันแล้วส่วนใหญ่ก็จะ
ต่าง
ใช่
เป็นการฟิตเนสก็อาจจะออกแบบว่า
คนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็อาจจะแบบว่ากลัวเกรงเกรงอาจจะเกรงถ้าออกพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยเห็นกล้ามพี่คิมแบบอืมอย่างนี้
แต่ว่าคุณมี
เอาไหนมา
ว่าคุณมีคนชวนไปฟิตเนสหรือเปล่าครับเห็นได้ข่าว
อะไรนะ
มีคนชวนไปฟิตเนสหรือเปล่า
ก็มีมีครับผม
อ๋อ
คุณก็มีไม่ใช่เหรอ
ก็ช่วงนี้ก็เริ่มมีครับผมกำลังกำลังติดไฟ
อ๋อ ครับผม แถวๆไหนนะไม่พูดถึง
<laughs>
งั้นสุดท้ายงั้นอยากให้เชิญชวนแฟนๆหน่อยค่ะที่มามาช็อปมาอะไร
ใช่ครับผมก็จริงๆก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับแบบว่าทั้งที่มาในงานแล้วก็ทางบ้านก็มีโอกาสก็มาเลือกดูกันนะครับของ
อืม
Super Sport ตอนนี้ก็ renovate ใหม่แล้ว แล้วก็
อืม
ทุกๆอย่างคือมีครบครันแน่ๆไม่ว่าจะชอบเป็นกีฬาตัวไหนใช่ครับก็คือจริงๆก็อยากชวนชวนให้ทุกคนออกกำลังกาย
มีทุกประเภทเลย ใช
เพราะว่ามันทำให้สุขภาพเราดีขึ้น
่อืม
แล้วก็ทั้งด้านจิตใจเนาะแล้วก็ด้านสุขภาพกายด้วย
ถูก ใช่ครับ
ครับผม
สามารถเริ่มได้วันนี้เลยกับการออกกำลังกาย
ใช่ เริ่มวินาทีนี้เลยได้ไหม
เริ่มได้เลยนะครับ
วินาทีนี้เลยเอาไปสามสี่
ใช่
นะครับก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับมาออกกำลังกายกันเยอะนะครับอ่ามาจอยเป็นแก๊งเอ่อ
ครับผม
healthy กับพวกเราสามคนกันได้นะครับ
ครับผม
ที่ที่ไหนที่ไหน
ที่ซูเปอร์สปอร์ตนะครับ
ซูเปอร์สปอร์ตครับ
อ่ะเป็นไงพูดถึงมาซูเปอร์สปอร์ตพูดถึงกีฬาเลยดีกว่าค่ะ
ได้ฮะ
อืม
แต่ละคนอยู่สีอะไรบ้าง
อุ๊ย
โอ้ยตายแล้วแต่รู้แล้วนี่นา
อุ้ย
รู้แล้วรู้
รู้แล้ว
อ่ะอ่ะบอกอีกทีนึงบอก
แล้ว
ก็คิมก็
อีกที
Pink Thunder นะ
ผมก็ Sunny Blue ฮะ
ซันนี่บลูเหมือนกัน
นี
อุ้ย
เอ้
่
ย
สองต่อหนึ่งเลยสิ
สองต่อหนึ่งเลยยังไงซิ
แต่เราก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะ
ใช่ก็ผมก็บอก
ก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน
เดี๋ยวบอกเลยว่าตัวตึงแน่นอน
แต่ว่าแบบว่ามัน เราเสียเปรียบหรือเปล่าโอมเพราะว่า
อะไรหรอ
กำลังใจเราอยู่ฝั่งตรงข้าม
อะไรเหรอ
อ๋อ
สองคนนี้เขาพกแบบแต่ละคนไปอยู่ทีมเดียวกัน
เอาจริงเหรอเขาอยู่ทีมเดียวกันหมดเลยเหรอ
ใช
ใช่เป็นเรื่องของด่วงอะเนาะ
ดูอุ้ยอันนี้คือคมเหรอ
พี่ออฟ พี่ออฟ
<laughs> เลยเหรอ
ย้ายเหรอ
เลยเหรอ
เราเล่นเราเล่นไม่เป็นไรนะครับก็อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้างก็ได้นะครับผมจะได้แบบ จะได้เป็นบรรยากาศใหม่ๆนะครับผม
อา
เออ่
ตีกันซะบ้างนะครับผม
เพราะปกติก็คือแบบ
เป็นปกติก็
ก็ตีกันเหมือนกันนะครับ
อื
อ่ะถ้าถ้าเราต้อง
ผมไม่
ม
แข่งกับจิมมี่เราคิดว่าเขาจะยอมให้เราไหม
เอ่อ ผมยอมให้เขาแทนดีกว่า
โอ้
อ๋อ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
โอ้โห
เขาเขาอินในนี่ไงเขาอินเป็นเพทาย
เออ เสียทายไงก็ก็ยอมหมดไปเลยก็ก็ถ้าในซีรี
เป็นเพทายหรอ
แล้วบทนางยอมตลอดไป
ส์ยอมไปแล้วชีวิตจริงเราจะไม่ยอมแล้วนะครับ
เ
เอ
ฮะ
ออเขา
เจอแน่
อ
เปลี่ยนใจกระทันหันนะ
จะรอดูนะจะรอดู
เออ
ไม่ยอมแน่นอนไม่ยอมแน่นอน
จะรอดูนะจ๊ะ
แล้วอย่างเราแต่ละคนเราพกคู่ไปอยู่ในทีมมันแบบนี้เพื่อนเสียเปรียบปะเนี่ย
เราก็อาจจะลงกีฬาคนละประเภทก็ได้นะครับผมใช่
ใช่ ก็ต่างคนต่างไปหาชัยชนะมาให้กันและกัน
ใช่
อ
เพราะว่าแบบเราตัวอยู่สีไหนใจอยู่สีนั้นเลยนะ
ื ม
ใช่แล้วก็ก็มีกำลังใจกันทำไมเหรอ
เออ
แต่เดี๋ยวเราอยู่คนละสีจ้ะ
อ๋อใช่อันนี้คือต่อให้แต่คุณคุณมีมีคุณเต้ไง
ฮะ
คอยช่วยเหลือไง
เลยเหรอ
ใช่ไหม
ใช่
อืม
ขนาดเขาแบบคุณจะกลัวอะไรคุณเต้เขาเป็นเทรนเนอร์นะ
จะช่วยอะไร
แล้วแรงเยอะมากแต่ละคน
เออ
เอาพี่เนทก็เป็นเทรนเนอร์ได้
เอา
หรอ
แต่เรา
ใช่
คุณคิดว่าพี่เนทคุณจะสู้ใครได้
ไม่ได้เล่นกีฬาที่มันใช้รุนแรงเยอะ
<laughs> น่าจะสู้แค่กับผมเลยนะตอนนี้
อาถามดีกว่าคุณคิดว่าสีเหลืองของคุณคือใครคือไม้ตายของสีเหลือง
ก็ต้องเป็นนุนิวเท่านั้น
อืม
เพราะเขาเก่งหลายอย่างนะ
อ่า
มีอะไรนะยิงธนูอะไรนะ
อืม อ่าใช่มียิงธนู
มีธนูมีอีสปอร์ตมี
ในข้ามฟ้า
เอาเหรออุ้ยตายละ
ไม่ยิงยิงธนูหมายถึงว่ายิงยิงในข้ามฟ้านะครับผม
มีลูก
อ่าใช
ใช่ก็คือนุนิวเขายิงธนูแบบ
่
อ่าแต่ว่าพูดไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ในข้ามฟ้าเขายิงแม่นทุกอันเลย
ไม่รู้อะไรทั้งนั้นแล้วแต่ละอันแหละ
ใช่
อ่า อ่าฉันถามดีกว่าว่าเราคุณคิดว่าทีมสีส้ม
นี่บลูเหรอครับผม
ซันนี่บูใครจะเป็นตัวตึง
ซันนี่บลูคือใครเป็นตัวตึง
เอ่อ
คุณจะตอบว่าพี่ซีนะเพราะพี่ซีสู้นุ้นยังไม่เคยได้เลยสักครั้งเดียวนะ
ก็
ใช่
<laughs> กำลังจะตอบพี่ซีเลยนะครับ
ใช่
เอ่อใครดีอ่ะ
ใครดี เอ่อผมในการไปฉีดโบมาไม่ใช่
ฮะ
คนละตึงคนละตึงไม่ไม่ไม่
เออ
อ้าว
<laughs> คิดก่อนถ้าตัวตึงจริงๆเหรออาจจะให้เป็น
คุณคิดว่าแบบแน่ชนะแน่ลงเรา
คุณมีรู้จักพี่ป๊อปปี้ไหมฮะตำนาน
อ่า
Ten Fight Ten นะครับผม
เออ
เอ่อแน่นอนว่ากล้ามมัดกล้ามเนื้อของเขานี่จะแบกแบก
ดูรูปในโปสเตอร์ดิ
ทำไมคุณไม่คิดว่าเป็นคุณศิลภพบ้าง
แบกสีเราได้ อะไรนะ
คุณศิลภพบ้าง
คุณสิภพน่าจะเดินไปผิดสนามฮะอะไรเงี้ยตอนเนี้ย
<laughs>
ถ้าถ้าถึงเวลาจริงว่าอ้าวแข่งฝั่งนี้เหรออะไรเงี้ยเออใช่
เออ
อืมนะครับ
แต่ว่าก็ไม่แน่นะฮะเขาอาจจะพกไม้ตายมาอะไรอย่างงี้ก็ได้
อืมแต่ว่าผมผมอยากตอบพี่ซีเหมือนกัน เอ้ยไม่ใช่เหมือนกันดิผมผมก็อยากตอบพี่ซีเพราะว่าพี่ซีอ่ะเอ่อเรียกว่าอะไร
อ่า
เป็นเป็นร่มโพร่มไทรของสีส้มนะครับผมเออ
ฮะแปลกๆมากประสบการณ์
เป็นแบบ
น่า
มาก
อ่
ประสบการณ์
ประสบการณ์ที่สุดนะครับผมเออเออ
า
เป็นผู้อาวุโส
เป็นเป็นกัปตันทีมนะครับผมเออเขาว่าอะไรแล้วก็ว่างั้นนะครับผม
อ่
เออ
ใช่แล้วก็เชื่อว่าพี่
า
คือเรา
ซีจะพาเรา ไปสู่ชัยชนะได้อย่างแน่นอนนะครับ
อ่า
อ่ะแต่สีสีส้มคุณก็มีอย่างพวกน้องๆเล็กอย่างแพทจีไปอยู่เหมือนกันนะ
อ่
ใช
ไอ้ก็ตัว
า
่
ตึงเหมือนกันนะ
ใช่แต่เราก็มีโทเรามีมีโทมัสเหมือนกัน
ตัวจีเขาเรียกตัวจีตัวจี
มีโทมัสด้วย
นะโทมัสแบบ
อ่าเขาเรียกตัวจี
อืม
สายทุกกีฬานะ
เขาใช้ไหวพริบเขาอาจจะใช้ไหวพริบได้นะ
เออเราก็มีมีโทมัสนะโทมัสก็แบบได้ทุกกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วอย่างนี้เราต้องแบบฟิตร่างกายเตรียมพร้อมแค่ไหน
ใช่
หรือว่าเราคิดว่าเป็นกองเชียร์
จริงๆไม่เราเราใครบอกว่าที่นี่เขามีกองเชียร์ทุกคนตาต่อตาฟันต่อฟันกันหมดครับ
ใช่แล้วฮะ
แฮ
เออ
้
ใช่ก็จริงๆก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ก็
โอ้
เป็นช่วงที่เหมือนกับค่ายเราอะไม่รู้เป็นไรแบบออกกำลังกายกันทุกคนเลยเนาะแบบว่า
ทุกคนเลย
ใครที่ปกติไม่ออกหรืออะไรเงี้ยก็ช่วงนี้ก็คือแบบว่า
ก็หันมาออกแล้ว
ฟิตกันมากๆฟิตกันจัดๆสงสัยเราทุกคนกะว่าเอาเหรียญทองอะไรเงี้ย
อืม จริงไม่มีใครยอมใครแน่นอนในกีฬา
แข่งแบบโอลิมปิก
ซึ่ง
สีครั้งนี้
ซึ่งซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าแบบ
<coughs> ดีดีดี
เอ่อผลผลภายได้จากสิ่งนี้ก็คือทุกคนแข็งแรงนะครับผมจะได้เอ่อทำงานกันได้อย่าง
ใช่สุขภาพดีใช่ครับ
ขยันขันแข็งมากขึ้นนะครับผมไม่เจ็บไข้ได้ป่วยกันแต่ก่อนนะครับ
เดี๋ยวสิบสามมันจะกดบัตรแล้วมันมีคาถาให้แฟนๆกดบัตรบ้างไหม
อนันตปัจเชเยฮะลอง
อปาติเทเทนะ
ใช่ฮะท่องสักสี่ห้ารอบผมว่าไม่น่าเอ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะมันเป็นความเชื่อที่แบบว่าเราต้องลองเชื่อก่อนใช่ไหม
อ่า
อ่
อ่าใช่ใช่
ใช่ถ้าเราลองเชื่อเนี่ยอนันตปัจเจเยก็ทำให้เรากดบัตรได้
า
เออ
อ่า
คุณมีไหมโอม
คาถาแหละครับผมเอ่อ
หรือเรามีแต่คาถารักคาถาหลง
Magic
อาจจะเป็นอย่าง
เอ
Lover
นั้น
อ
อาจจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> อืมคาถาเหรอก็ นะโมตัสสะนะโมตัสสะไม่รู้ว่านี่นี่คิดว่าแค่แค่ใจเราเชื่อว่าเราจะได้อะมันก็จะได้เลย
ก็จะได้ใช่
อ่า
เป็นการ manifesting
manifest
อ่า
นะครับผม แค่เรา put our mind into it
เหมือนกันทีมก็เหมือนกันครับก็คือ manifest เอา
อ๋อ
เชื่อว่าเราได้เราก็จะได้ทุกคน
งั้นต้องอวยพรหน่อยแฟนๆเราว่าให้แฟนๆกดบัตรได้
นะครับก็วันที่
จริง
สิบสามเนาะกดบัตรแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับผม warm นิ้วกันแล้วก็ใครที่อยากได้ตรงไหนที่นั่งไหนอะไรเงี้ยขอให้กดได้ทุกคนแล้วก็มาเชียร์กันรับรองว่าพวกเรามีเซอร์ไพรส์นะฮะจะพูดไปก่อนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าแต่ว่ารับรองว่าพวกเรามีเซอร์ไพรส์
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
แต่ว่ามีคนหลุดตัวแล้วหนึ่ง
อะไรนะ
ห้องดำจะเข้าเยือนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิไปแล้วหนึ่งนี่นะใช่ไหม
ไม่ค่ะเพราะไปคู่กับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวลงลิฟต์ก่อนนะ
คุณโอมค่ะ
ลงลิฟต์ก่อนนะ
อะไรนะ
ไปคู่กับคุณโอม
หาหนูทำอะไรหนูไม่ได้ทำอะไร
เพราะ
โอโอมยังโอมไม่
เลย
เออ
ห้องดำตอนนี้
ยังไม่เคยหลุดอะไรทั้งสิ้น
เออ
หรือเปล่า
อ่ะฝากฝากฝากให้แฟนๆกดได้เนอะ
ใช่ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวอัปเดตผลงานแยกหน่อยอ่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างพบเธอ
ใช่ ก็ตอนนี้ก็พบเธอเราเปิดกล้องกันไปแล้วสามคิวนะครับก็
ครับผม
สนุกมากๆเลยเป็นอะไรที่แบบว่า
ใช่ จะหลุดไหมในนั่งนั่งฟังอยู่
เป็นอะไรที่ว่าเอาใจช่วยเจเจละกันอย่างเงี้ยเออแล้วก็เราแบบอยู่ด้วยกันแบบว่าแค่จะยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะเพราะทำบอกว่าแบบ
ใช่ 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 คือมันมันเป็น part ปัจจุบันซะส่วนใหญ่
อ่าอ่า
ยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ไงล่าสุดคุณหนีไปเที่ยวกับคุณเต้มา
อันนั้นคืออันนั้นคือไม่ไม่มี
จริง
วาย
คิวถ่ายครับใช่ก็เลยไป
อ๋อ
วาย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือ
ไม่ไม่ได้ไปกันสองคน
คือผมอยู่ถึงตีสองเลยนะว่าคนอื่นไม่อยู่แล้วนะ
ไม่ได้ไปกันสองคนแต่ว่านอนกันสองคนหรือเปล่า
<laughs> ไม่ถึง
อันนี้อะ
เฮ้ย
อย่า
เอาความลับเหรอความลับนางฟ้า
ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น
ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นหรอ
นะ
ไปพักผ่อนเฉยๆเพราะว่าแบบเขาแบบ energy แบบต้องการธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเราก็พาไป
อ่า
เอาแล้วทำไมไม่เอาเพื่อนไปด้วยอ่ะ
ไม่มีใครว่างครับ
ยังไม่ได้ชวนผมเลย
เออไม่เห็นชวนหนูเลย
หาเพื่อน
ชวนแล้ว
พี่คิม
หรือยัง
ชวนแล้วอย่าบอกเขาสิ
อ๋อชวนแล้วก็ได้ชวนแล้วก็ได้
ชวนแล้วแต่เขาไม่ไปหรือเปล่าเพราะเขาเพื่อแต่เว่ลาไปใช้กระเป๋าซีรีหรือเปล่า
ใช ถ
โอ้ยตายูแล้ว
กโอ้โหจะไปอะไรอีกล่ะ
อะไรนะ
กระเป๋าใช้ดีไหมคะ
โอ้ยวันนี้ก็พกมาไม่ใช้ทุกที่
เออ
เออเอาสิ
ใส่ของแบบ
ไม่รู้ว่าไหนจะหายแหละ
สบายเลยแค่นั้นแต่คือใส่ของได้เยอะขึ้น
ไม่รู้ว่าไหนจะขาดเลยเหรอเพิ่งได้นะ
ไม่จะหายจะหาย
ไม่ต้องใส่ของแต่ว่าใส่ใจก็
อ๋อ
เพราะวันแรกอ่ะ
พอ
โอ้ไม่ได้
เพราะวันแรกที่เขาได้มาเขาจำกระเป๋าตัวเองไม่ได้แล้วคิมมาสะพายอยู่แล้วเขามาถามว่าพี่เห็นกระเป๋าผมไหม
<laughs>
เห็นกระเป๋าผมไหมแล้วเนี่ยสะพายอยู่ตรงเนี้ยไม่เห็น
ไม่คือคือเราไม่ไม่ได้สังเกตใช่ไม่คิดว่าพี่คิมเป็นขโมย
คือไม่ชินว่าเป็นกระเป๋าเรา อ้าว
เออจำคนจำกระเป๋าไม่ได้จำคนให้ได้ก็พอแล้ว
ไม่ได้ขโมยนะเขาเรียกว่าเก็บไว้ให้เพราะเดี๋ยวมันจะหายเราดูแลให้
อ่า แต่ก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรก็ขอบคุณคนให้ด้วยครับอีกที
ถึงแม้ว่า
จริงคนให้เขานะจริงๆมันมีมากกว่านี้แต่ว่าเรา
หนึ่งใช่ โอ้ย
เนี่ยพี่คิมอะรู้เรื่องเยอะไม่ยอมพูด
อย่าบอกอย่าบอก
ออกกองด้วยกันสามสี่คิวนี่คือแบบ อย่างนี้เลย
แล้วก็มีมีมีบ้างครับผมมี
แฟด
เออ
บ้าง
เลย
แฟดเลยเหรอต้องรอมาเล่าแฟดอุ้ยแต่เราว่าเราไปแฟดตรงนั้นดีกว่าเปล่าล่าสุดอ่ะ
จริง อันนี้คือที่สุดอันนี้คือ
ยังไงซิ
ยืนหนึ่งตอนนี้
อะไร
เขาทำผลงานไม่ดีเหมือนกันนะ
เลย
อะไรนะครับ
ฝากผลงานไม่ดีเหมือนกันนะคะ
ตอนโห
ผลงานอะไรครับ
ขนลุก
ผลงานซีรีส์ไงเรามีซีรีส์นะ
อ๋อ
เล่น
ครับผม
จริง
ดี
ก็
มันดีมากเลยนะโอมันเลิศ
สมสมบทบาทไง
ขอบคุณครับผมก็ตั้งใจกันทำทุกคนนะครับ
อ่ะ
อืม
อันนี้คือฝากต่อได้เลยไหม
ได
ได
เอาสิเอา
้
โอเค
้
สิ
ได้ครับก็
ก็จะขาย คู่เราก็ได้
ได้นะครับผมก็ตอนนี้มีซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธออยู่นะครับก็โอมกับพี่เจเล่นนะ
ใช่ครับผม
ใช
ครับตอนนี้ก็
่
อี พี ที่สิบแล้วนะครับผมวันเสาร์นี้ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามกันเรื่อยๆเลยนะครับมีสิบสี่ตอนเหลืออีกแค่ห้าตอนเท่านั้นเองนะครับผมเรื่องกำลังเข้มข้นเลยติดตามกันดูนะครับ
เออ
บอกเลยว่า อี พี นี้ก็เด็ดมาก
เด็ดมากคือเด็ดแค่ที่ใครคะ
อะไรนะลองไปถามท่านชายคณินดูสิครับผม
ใครเด็ด
เอ
แบบว่าไอ้ยเขาอยากไปเที่ยวห้องศิลปะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ
อุ้ยเลยเหรอ
นี่คือสาววายนะหนุ่มวายสมองไหลอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ แต่จริงๆเราสับขาหลอกมา อี พี สุดท้าย
เออ
เอา
<laughs> ไม่บอกไม่บอกเราไปดูกันเอง
เหลืออีกตั้งห้าตอน
เออ
ใช่
จะมาตอนไหนไม่รู้นะครับผม
แต่ว่าคุณเขาคุณโอมเขาในบทเพทายเขาฝากผลงานไว้ดีนะคะแล้วคุณล่ะคะในบท
ใช่
จึ้ง
อะไรนะครับ
เจคุณจะฝากผลงานไว้ดีไหมคะพี่เจ
ในบทคุณนคุณนะฮะก
เออ็
เอาบทนะคุณก่อน
เต็มที่อยู่แล้วครับแล้วก็เอ้ยในบทเจเออชื่อ
ดีนะ
ใช่บอก
เจเหมือนกันเนี่ยนะลืมไปเลยว่า
เออเอาบทเจก่อนบทเจ
ในข้ามฟ้าคุณจะฝากผลงานแบบเขาหรือเปล่า
เป็นบทเจ อะไรนะครับผม
ฝากผลงานเหมือนคุณโอมหรือเปล่า
เออจากข้ามฟ้าเป็นยังไง
ผมเหรอเขาดูเป็นผู้ใหญ่ไงอะไรอย่างเงี้ยผมมามาทางเด็กอันนี้หมายถึงว่าในแง่ของทั่วๆไป
เออ
อ่า
ใช่ผมก็มาเป็นเด็กน้อยใสๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ รอกันเจอกันที่ผมเธอ
ก็รอเจอกันนะครับผม
เอาพวกเธอคือไม่ใสเหรอพวกเธอคือไม่ใสเหรอ
<laughs> อะไรนะ อ่ะผมไม่ได้พูดอะไร
เข้าใจผิดมาตลอดว่าพี่คุณเป็นคนใส
ผมก็ไม่ได้พูดอะไร
ยังไงยังไงเนี่ยคอมเมนต์ผลงานของเพื่อนหน่อยเลยค่ะ
อะไรนะฮะ
คอมคอมเมนต์ผลงานคุณโอมหน่อย
โอ้ยนั่งดูนั่งดูตลอดนั่งวันนั้นก็นั่งดูกันนั่งดูกันเยอะมากหมายถึงว่า
ๆมันร้อนมากวันนั้นอะ นี่ดูสดแบบร้อนมากๆมันร้อนรุ่มมันร้อนมาก
ดูสดเป็นไงคะ รอลูก
คือมันขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้หมายถึงทั่วๆไปหมายถึงทั่วๆไปนี่แหละใช่คือหมายถึงโอมแสดงดี
เออ
ๆจริงมันถึง
ไม่ค่อยพูดแต่พี่จิมมี่หรอพี่จิมมี่เล่นดีเนาะ
อะไรนะ อะไรนะ
จิมมี่เล่นดีนะ
จิมมี่ไม่น่ารักในเรื่องจิมมี่ทำร้ายจิมมี่แบบว่าอย่างนี้ไม่ได้
ไม่แต่สุดท้าย
แต่เขาเต็มใจเขาเต็มใจเราว่าเขาไม่ได้
แต่สุดท้ายเขาก็รักนะเออ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าไม่ทันแล้วเขาต้องต้องทำคะแนนมากกว่านี้
อ่า
มีมีมีทำคะแนนมากกว่านี้
ไม่ก็ก็อย่างที่เห็นว่า อี พี หลังๆอะรามินก็เริ่มแบบเริ่มลดความร้ายลงมานิดนึงใช่ไหมก็ก็เริ่มมีหัวใจมากยิ่งขึ้นนะครับผม
อ่า
เพราะเราใช่ไหม
แล้วหัวใจเขาอยู่ที่ไหนอะคะ อ๋อ
<laughs>
ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่รู้แต่ว่า
ใช่
แล้วหัวใจเราอะคะอยู่ที่ไหน
แต่ว่า
ฮะ
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันครับผม
ไม่ได้พกมา
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
ไม่ได้พกมา
ไม่ได้พกมาแหละ
อยู่กับตัวเองนั่นแหละครับอยู่กับตัวเอง
อ๋
อืม
ใช่
อ
ก็นั่นแหละครับพี่จิมมี่ก็พี่จิมมี่ก็เต็มที่มากๆเลยนะครับผมก็มีหลายคนหมั่นไส้รามินเยอะมากเลยนะครับผมที่โอมเห็นมาก็อยากจะบอกว่าอันนั้นก็เป็นถือว่าเป็นการแสดงที่ดีของจิมมี่นะครับทำให้คนที่อินได้ขนาดนั้นก็
เออ
ชื่นชมจิมมี่ด้วยนะครับทุกคน
อ่าจิมมี่เก่งมากเลยน
โอ
เป็นกำลังใจให้จิม้มี่นะฮ
ะ
ใช่ก็ฝากทุกคนทุกเรื่องของดูมันดิเลยนะที่ on อยู่แล้วก็กำลังจะ
ใช่ครับ
on ในอนาคตใช่ครับผม
แล้วก็ที่เพิ่งบวงสรวงไปล่าสุดของน้องๆเราด้วย
ใช่ครับผม
อ่ะ
มีมาเป็นทอดๆเลยนะครับผมจะไม่ปล่อยให้ทุกคนเงียบเหงาอย่าง
นะฮะ เราเรามีมา
เงียบเหงา
แน่นอน
เป็นต้มๆไหมฮะไม่มีนะฮะไป
ไม่เหงาฮะ
ไม่มีนะ
คำถามต่อไปเลยดีกว่า
อ่ะอยากให้ฝากแล้วสุดท้ายแล้ว
อ่า
ครับผม
อ่ะสุดท้ายแล้ว
ก็ ฝากใช่ไหมครับ ก็อย่างแรกก็ฝากทุกคนนะครับ ฝากซูเปอร์สปอร์ตด้วยครับ ก็อยากให้ทุกคนมาออกกำลังกายกัน แล้วก็อย่าลืมมาช็อปกันที่ซูเปอร์สปอร์ตครับผมแล้วก็
แล้วก็ผลงานของพวกเรา
ครับผม
ใช่ครับผม
ซีรีส์จากทางดูมันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวฟ้าเคียงเธอ
ใช่ครับผม
ครับผมพบเชอ
นะครับ พบเธอนะครับ
แล้วก็ซีรีส์ในอนาคตโปรเจกต์ด้วยครับ
อนาคตอีกมากมายนะครับ
ใช่
ครับผมฝากด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ